Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
คุยกับทูต รายการที่จะพาคุณไปรู้จักงาน ชีวิต และเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ของทูตไทยในต่างแดน ร่วมเล่าสู่กันฟังโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยกับทูต รายการที่ The Cloud และกระทรวงการต่างประเทศร่วมกันชวนท่านเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำการอยู่ทั่วโลกมาพูดคุยกันถึงชีวิตของนักการทูต งาน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ ตอนนี้ครับเราจะมาคุยกับท่านทูตที่ประจำการอยู่ในประเทศซึ่งผู้อ่าน The Cloud น่าจะคุ้นเคยกันอย่างดี นั่นก็คือนอร์เวย์ เพราะว่าเมื่อ สอง ปีก่อน ทางสถานทูตมีโปรเจกต์ร่วมกับ The Cloud ชื่อว่า Hundred Years Between นะครับ เชิญท่านผู้หญิงศิริกิติยาเจนเซ่นเดินทางไปตามรอยเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั่วประเทศนอร์เวย์นะครับ แล้วก็กลายมาเป็นวิดีโอสารคดีนิทรรศการภาพถ่าย แล้วก็เร็วๆนี้ครับจะกลายเป็นหนังสือด้วย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ท่านทูตกานติมนรักษาเกียรติ เอกอัครราชทูตณกรุงออสโล จะมาเล่าให้เราฟัง สวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีค่ะคุณทรงกลด
ก่อนจะไปถึงเรื่องหนังสือที่ทุกคนอยากจะทราบว่าเอ๊ะจะแจกหรือจะยังไงต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอคุยเรื่องชีวิตการทูตกันก่อนนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ที่เริ่มต้นเลยฮะคือภาคใต้ของไทยนะครับ ก็จะมีฉายาว่าเป็นดินแดนที่ว่าเป็นฝนแปดแดดสี่คือฝนตกตลอดเวลาแปดเดือนต่อปี แต่ว่าที่นอร์เวย์เนี่ยเหมือนจะมีฉายาว่าเป็นเมืองหนาวแปดแดดสี่คือมีฤดูหนาวที่ยาวนานถึงแปดเดือน สิ่งที่ผมอยากรู้นะฮะคือว่ามันเป็นยังไงฮะหนาวแปดเดือนแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะเอ่อนอร์เวย์ก็เป็นประเทศที่อยู่ทางด้านเหนือสุดนะคะคือเรียกว่าขั้วโลกเหนือเนาะของโลกนะคะที่นี่ก็จริงๆพี่ในฐานะนักการทูตก็เคยอยู่อ่าประเทศที่หนาวนะคะอย่างเช่นจีนสหรัฐอะนะคะแต่พอมานอร์เวย์ก็ก็ได้อ่ารู้สึกเลยถึงความหนาวที่หนาวมากนะคะ
ครับ ครับ
อ่าและก็เป็นหนาวที่ยาวนานนะคะตอนนี้ณตอนนี้เราคุยกันเนี่ยเดือนตุลาคมก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะก็เริ่มเย็นแล้วอีกไม่นานก็จะเป็นเลขตัวเดียวนะคะแล้วก็จะหนาวไปถึงเดือนเมษายนเมษายนก็มีหิมะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะหนาวนานมากประสบการณ์ความหนาวที่พี่ประสบครั้งแรกๆเลยก็คือมาถึงนอร์เวย์เดือนธันวาเนี่ยเดือนกุมภาพี่ไปสวาบาร์นะคะสวาบาร์ซึ่งอยู่เหนือไปอาร์กติกเลยนะคะ
ครับ เกือบขั้วโลกเหนือเลยใช่ไหมฮะ
ขั้วโลกเหนือค่ะที่นั่นเนี่ยลบลบยี่สิบนะ
ครับ
เราต้องแต่งตัวต้องต้องเตรียมตัวก็คือสมมุติว่าจะออกตอนเช้านี่ต้องให้เวลาการแต่งตัวประมาณอย่างน้อยๆยี่สิบนาทีเพราะเราต้องใส่
โอ้
<laughs> ต้องใส่หลาย
ครับ
layer มากนะคะ แต่ แต่ก็ไปอยู่สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มชิน เริ่มปรับตัวได้กับความหนาวนั้น ถ้าเราแต่งตัวอุ่นพอนะคะ อ่าและที่นั่นเนี่ย
ครับ
ที่น่าสนใจก็คือมีคนไทยอยู่เยอะมากนะคะ ประมาณ สองร้อยคนนะคะ
อืม
มีชุมชนไทยที่ใหญ่
ที่สวาบาร์ดน่ะเหรอครับ
ที่สวาบาร์ค่ะ เพราะว่าไปทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหารนะคะ แล้วก็อยู่กันเป็น อ่า เข้มแข็งทีเดียวนะคะ อ่า ที่ ที่นอร์เวย์โดยทั่วไปก็ ก็อย่างที่ทรง คุณทรงกลดบอกก็ ก็จะหนาวนานนะคะ แต่เป็นความหนาวที่สดชื่นนะคะ
ครับ
นอร์เวย์ อ่า คืออากาศเขาบริสุทธิ์มากนะคะ ธรรมชาติ อ่า ธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์อยู่ ไม่ค่อยมีมลพิษ เพราะฉะนั้นก็สำหรับพี่ก็ไม่หนาวจริงแต่ไม่ ไม่ทรมานมาก มีอีกอันที่เป็นลักษณะเด่นของนอร์เวย์ในช่วงหน้าหนาวก็คือความมืดนะคะ
ครับ
อ่า ความมืดจะยาวนานมากนะคะ ในหน้าหนาวเนี่ยในออสโลนะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นประมาณ เก้าโมงเช้า บ่ายสามพระอาทิตย์ตกแล้ว อ่าก็จะสั้น
ครับ
<laughs> ทางเหนือนี่หนาวเอ่อ
<chuckles> โอ้โฮ
หนาวและมืดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเดือนๆค่ะ ก็ลักษณะจะเป็นเช่นนี้
แล้ว แล้วการใช้ชีวิตท่ามกลางช่วงที่แสงมันสั้นมาก ๆ อะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งมีแค่แบบไม่กี่เดือนเองอะ ความรู้สึกเราเป็นยังไงครับ มันหดหู่เหมือนที่เขาบอกไหมครับ?
มันเป็นได้ พี่เข้าใจได้นะคะ เข้าใจได้ว่าธรรมชาติเช่นนี้ทำให้เรารู้สึกหดหู่เหงาว้าเหว่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราพี่อยากจะให้มองในอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่า ในด้าน คือนอร์เวย์ก็จะมีสองด้านเสมอ การที่มาอยู่นอร์เวย์ทำให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตท่ามกลาง ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย เราต้องมี ต้องอยู่อย่างใช้ชีวิตอย่างสมดุลเนี่ยทำอย่างไร
อา
แน่นอนธรรมชาติมีความโหดร้าย มีความ อ่า สิ่งที่เราต้อง ต้องอยู่ survive ให้ได้ ในขณะเดียวกันเขามีความสวยงามนะคะ อ่า มีความสวยงามยังไง แม้กระทั่งในหน้าหนาว ซึ่งมืดตลอดเนี่ยนะคะ ก็มีเป็นช่วงเวลาที่หิมะตก
ครับ
และเป็นช่วงที่นอร์เวย์สวยมากเช่นกันนะคะ ถ้าใครชอบเล่นกีฬาที่เกี่ยวกับฤดูหนาว เล่นสกีนะคะ หรือ outdoor activities ก็จะเป็นช่วงที่ดีนะคะอ่า หน้าหนาวก็มีอีกอันนึงที่พี่ประทับใจก็คือ Frozen Lake นะคะ ซึ่งพี่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ อ่า ช่วงเวลานั้นเนี่ย ทะเลสาบของนอร์เวย์ซึ่งมีอยู่เยอะนะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งหมด ก็เป็นช่วงเวลาที่คนนอร์เวย์มาออกมาเล่นสเก็ตนะคะ สกีหรือว่าตกปลานะคะ ขุดน้ำแข็งตกปลา ก็เป็นช่วงเวลาที่ถ้าเกิดว่าเรามองทุกอย่างนะคะ มีทั้งแง่บวกแง่ลบ เราพยายามมองในแง่บวกเนี่ย พี่ก็คิดว่าเราสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ
ครับ ท่านทูตเองก็มีโอกาสได้เดินทางไปทั่วนอร์เวย์นะครับ ไปถึงสวาบาร์ดเลยทีเดียว พบเห็นอะไรบ้างฮะที่มีความเป็นแบบ อื้อฮือ very Norway นอร์เวย์มากที่ที่อื่นเขาไม่มีหรือเขาไม่เป็นกันนะครับ
เขามีความเป็น คนนอร์เวย์นะคะ เท่า เท่าที่พี่เจอเองแล้วก็รับฟังมานะคะ
ครับ
เขามีความ อ่า เคารพในความเขาเรียกว่า personal space เนาะของตัวเขาอะนะคะไม่ใช่เขาเย็นชานะคะแต่ว่าเขามีความอะไรอะเหมือนกับอันนี้แหละเป็นเป็นส่วนช่วงเวลาส่วนตัวของเขานะคะหรือว่าอย่างอย่างเช่นในปีหนึ่งเนี่ยนอร์เวย์จะมีช่วงเวลาพักร้อนค่อนข้างนานนะคะตั้งแต่มิถุนาถึงสิงหาช่วงเวลานั้นเนี่ยคนนอร์เวย์คนนอร์เวย์ก็คือพักก็คือพักนะคะ
ครับ
เขาก็จะไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติของเขาใน cabin นะคะหรือภาษานอร์เวย์เรียก hytta นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นการที่เขากลับไปอยู่กับธรรมชาตินั่นแหละเขาไปอยู่ใน hytta เดิมเนี่ยนะคะบ้าน cabin เนี่ยจะเป็นบ้านที่แบบไม่มีอะไรเลยเป็นบ้านไม้นะคะไม่มีห้องน้ำด้วยซ้ำอันนี้คือเดิมนะคะหลังๆ hytta ก็พัฒนามีห้องน้ำมีมีครัวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนนอร์เวย์ จะมีบ้านตากอากาศนะคะที่ที่ที่ไม่ใช่แบบหรูหรานะแต่ไปอยู่ในธรรมชาตินี่คือนี่เป็นพี่คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่เขารู้จักใช้ชีวิตอย่างสมดุลกับธรรมชาติที่เขาอยู่จริงๆนะคะ
เรียกว่าตอนหน้าหนาวมันก็หดหู่มาก พอแดดมาเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันเต็มที่เลยอะนะครับ
ค่ะก็เวลาหน้าหนาวเป็นอย่างนี้แต่เวลาหน้าร้อนก็ตรงกันข้ามเลยนะคะหน้าร้อนนอร์เวย์ก็เป็นประเทศที่เรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็คือพระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนนะนะ
ครับ อืม
<laughs> แล้วก็ประมาณตีตีสี่ก็ขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวอีกอย่างนะคะคุณทรงกลด
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยพี่ก็จะรู้สึกว่าอ้าวสามทุ่มแล้วเราก็ยังนั่งทำงานอยู่เพราะมันยังสว่างพระอาทิตย์เนี่ย
อา
แดดแจ๋เลยนะคะแล้วก็กว่าจะตกในส่วนของออสโลเนี่ยพระอาทิตย์ตกประมาณห้าทุ่มนะคะแล้วก็ประมาณตีสี่พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะช่วงนั้นก็เราก็ต้องปรับตัวนิดนึงก็คือเราจะรู้สึกว่าเรานอนดึกนะคะเพราะว่ามันไม่มืด
ครับ
ที่บ้าน
<chuckles> ใช่
<laughs> ที่ที่บ้านแต่ละแห่งก็จะมีทุกแห่งบ้านบ้านและโรงแรมในนอร์เวย์ก็จะมีม่านอยู่สองแบบคือม่านธรรมดานะคะกับม่านกันแสงแดดเพราะว่าในช่วงหน้าหน้าร้อนเนี่ยก็จะสว่างทั้งทั้งคืนโดยเฉพาะอย่างไปนอร์ทเคปซึ่งพี่เพิ่งไปมาเนี่ยก็เป็นดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ
ๆ ๆ ครับ ครับ ครับ
เราเราก็จะไม่เห็นเราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกที่นั่น
โอ้โฮ เป็นการใช้ชีวิตที่มันมากนะครับ บางช่วงพระอาทิตย์ตก
<laughs>
บ่ายสาม บางช่วงพระอาทิตย์ตก ห้าทุ่ม โอ้โฮ เอ็กซ์ตรีม
ใช่ใช่
มาก
extreme
แล้วนอกจากเรื่องฤดูกาล เรื่องธรรมชาติแล้วนะครับ เอ่อ ท่านทูตพบว่าชาวนอร์เวย์เขามีนิสัย หรือว่ามีลักษณะ มีวัฒนธรรมบางอย่างที่มีเอกลักษณ์อีกไหมครับ?
พี่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ฟุ้งเฟ้อนะเป็นคนที่เรียบง่ายนะคะ
อืม
เป็นคนที่
ครับ
ง่ายๆอ่ะที่นี่เนี่ยบางทีนักการทูตก็พูดกันว่าเออมันอาจจะใช้คำว่า dull นะคือแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆพี่ชอบเนาะความเรียบง่ายนี้ความไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ได้มีห้างที่ใหญ่โตนะคะไม่ได้มีของแบรนด์ยี่ห้อแพงๆอะไรมากนะคะแต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นประเทศที่รวยเนาะคุณทรงกฎก็คงทราบเขารวยเขารวยจากน้ำมันนะคะแต่ว่านอร์เวย์จริงๆแล้วโดยโดยก่อนที่จะค้นพบน้ำมันเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ไม่รวยนะก็คือเขาเป็นประเทศที่อยู่ได้ด้วยเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะการประมงหรือว่าสมัยก่อนเลยนะก็ขายน้ำแข็งด้วยซ้ำนะคะ
ครับ <chuckles> ขายน้ำแข็ง
ขายน้ำแข็งเพราะว่าเขามีเขามีน้ำแข็งเยอะเขามี
<chuckles> ครับ
glacier ใช่ไหมคะเขาก็ไปขายประเทศต่างๆในยุโรปแต่ประเทศเขาไม่รวย
ครับ ครับ
คนก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะนะคะ
ครับ
จนกระทั่งเขาค้นพบบ่อน้ำมันในปีหนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้านี่เองนะคะโดยโดยบริษัท
ครับ
Phillips Petroleum ซึ่งเป็นบ่อน้ำมันที่ที่ชื่อว่า Ekofisk เนี่ยเป็นบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดนะคะ largest offshore นะคะนอร์เวย์หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไปคือรวยนะคะแต่ความรวยของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้คนนอร์เวย์เนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตมากนักนะเขายังเหมือนเดิมเขายังใช้ถึงรวยเนี่ยเขาจะใช้เงินอย่างคุ้มค่านะคะเขาไม่ได้ใช้อะไรที่สเปะสปะนะซึ่งพี่ว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราน่าที่จะเรียนรู้จากเขานะคะที่พี่พี่ชื่นชมค่ะ
อืม ครับ ครับ ตอนที่ผมไปนอร์เวย์ผมจำได้ว่าที่นั่นเนี่ยน้ำมันแพงมากนะฮะ ทั้งที่เขามีแหล่งน้ำมันของตัวเองแต่น้ำมันแพงมากแล้วก็ดูส่งเสริมรถ อี วี มากๆเลยครับ เหมือนว่า อี วี จะขึ้นทางด่วนฟรีจอดฟรีด้วยนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เขาให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมนะซึ่งอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่พี่อยากจะเรียนรู้จากนอร์เวย์นะคะเขามีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมสิ่งแวดล้อมนะคะที่น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
อี วี เป็นอันหนึ่งนะคะในปี สองพันสิบ เนี่ยเขามีรถ อี วี แค่ประมาณ สามพัน คันนะแต่ในปี
ครับ
สองพันสิบเก้า เนี่ยเขามีถึง สองแสนหก
โอ้โฮ
ซึ่งซึ่งเขาพัฒนาระบบแรงจูงใจ
ครับ
มากนะคะเพราะว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยเปลี่ยนมาใช้รถพลังงานไฟฟ้านะคะ
ครับ
โดยตั้งเป้าหมายปี สองห้าหกแปด เนี่ยให้รถทุกคันเป็น อี วี นะคะแล้วก็
โอ้โฮ
ปีที่แล้วนี่เอง อี วี มีมากกว่า สามแสน แล้วนะคะ
ครับ
สิ่งที่เขาทำเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นแรงจูงใจที่สำคัญก็คือให้รถ อี วี ใช้บัสเลนได้นะคะ
อืม
สนับสนุนการสร้างสถานีชาร์จมากนะคะทุก ห้าสิบ กิโลเมตรบนถนนสายหลักของนอร์เวย์จะมี ยกเว้นภาษีนะคะ แวต แล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางอย่างที่คุณทรงกรดบอกค่าเรือข้ามฟาก ยกเว้นค่าที่จอดรถนะคะ ในขณะเดียวกันก็เพิ่มภาษีสำหรับรถที่ปล่อยมลพิษนะคะ ที่นอร์เวย์ในออสโลตอนนี้ก็จะมี electric scooter นะคะ
ครับ
มากมายนะคะ ให้เราสามารถมีบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็ใช้ได้ พี่เองก็มีนะ electric scooter พี่ชอบมากนะคะ
อาเหรอครับ ท่านทูตใช้สกูตเตอร์ไปทำงานเหรอครับ
<laughs> ใช่ใช่ พี่ไปพี่ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าที่ทำงานกับบ้านอยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าใช้ electric scooter ไป park ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่าก็ก็ชอบมากสนุกมาก
ครับ
แล้วก็มันก็มันก็จริงๆเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งเพราะทำให้เราต้องฝึกการทรงตัว
อา
ค่ะ
ครับผม อ่า ทีนี้พอเราพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนอร์เวย์ คนจะมองว่า อุ๊ย เราช่างอยู่ไกลกันเหลือเกิน แล้วก็ไม่เห็นเชื่อมโยง นึกไม่ออกว่าเชื่อมโยงอะไรกันบ้าง ตอนนี้คนไทยกับนอร์เวย์ท่านทูตคิดว่าเราใกล้กันผ่านอะไรบ้างอะครับ
จริงๆเราใกล้กันมากกว่าที่คิดนะคะ เราอาจจะเราอาจจะแน่นอนนะคะ เราเราเป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลกัน ก็ยุโรปกับเอเชียแน่นอนนะคะ
ครับ
แต่ว่าในจริงๆแล้วจุดแข็งความสัมพันธ์ของไทยนอร์เวย์เนี่ยคือด้านประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
จากการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสนอร์เวย์ในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเป็นเวลาหนึ่งเดือนเลยนะคะ
ครับ
สยามเนี่ยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่รับรองเอกราชของราชอาณาจักรนอร์เวย์ในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งการเสด็จครั้งนั้นเนี่ยเป็นการปูรากฐานความสำคัญนะคะของความสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ที่ทั้งชาวนอร์เวย์และชาวไทยภูมิใจซึ่งกันและกันนะคะ นอร์เวย์เองเขาก็ภูมิใจเพราะว่าเราเนี่ยเหมือนกับว่าเรามาเรามารับรองเขาในในช่วงเวลาที่เขาต้องการเรา แล้วเราก็ต้องการเขานะคะ
ครับ
มันมันไม่ได้มีลักษณะความสัมพันธ์ที่ใคร dominate ใคร แต่เชิดชูซึ่งกันและกัน แล้วก็นำมาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในปัจจุบันนี้ ในช่วงนั้นเนี่ยรัชกาลที่ห้ามาและได้เห็นนวัตกรรมของนอร์เวย์ เช่นปุ๋ยนะคะปุ๋ยไฮโดรเจนนะคะ
ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นประเทศแรกๆที่นำเข้าปุ๋ยยาร่าหรือปุ๋ยตราเรือใบไวกิ้งนะคะ
ครับ
จากนอร์เวย์ แล้วก็นำมาสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆอีกมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่ว่าลักษณะพิเศษของความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์คือความสัมพันธ์ระดับประชาชน
อืม ครับ
ในในแง่ของธุรกิจนะคะของของนอร์เวย์ในไทยก็ก็มีมากนะคะหลายอย่างนะคะที่ที่สำคัญก็คือด้านโทรคมนาคมนะคะหรือ
ครับ
เทเลนอร์นะคะ ที่ไทยก็จะรู้จักกันดีก็คือ ดี แท็ก นะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือ ปุ๋ยตราเรือใบไวกิ้งนะคะ ซึ่ง ที่ตอนแรกเนี่ยเราเริ่มด้วยปุ๋ยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยพัฒนาไปถึง Digital Farming นะคะ ก็คือเกษตร Smart
โอ้โฮ
Smart เกษตร เขามีแอปพลิเคชันให้กับเกษตรกรไทยนะคะ ที่ ที่จะวางแผนเรื่องการให้ปุ๋ย
ครับ
ผลิตภัณฑ์นะคะ สีทาบ้านนะคะ สีตราโจตันนะคะ
ครับ
ที่แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้เลยคือแซลมอนนะคะ
ครับ
อาหารทะเลนะ
อืมครับ
อีกอีกอันที่น่าสนใจก็คือน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มยี่ห้อบอสนะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับ
ครับ
เอเวียงนะคะ แต่จริงๆประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็นยี่ห้อนี้ที่เป็นแก้วนะคะ
อืม
ใสๆนะคะ สูงๆ อันนี้เป็นยี่ห้อจากนอร์เวย์ที่มีทั้ง still แบบธรรมดาแล้วก็ sparkling ค่ะ
ก็เรียกว่าจริงๆแล้วคนไทยในในเมืองไทยเราเนี่ยคุ้นเคยกับแบรนด์นอร์เวย์มากมายแต่เราอาจจะไม่ทราบว่าเป็นแบรนด์นอร์เวย์เท่านั้นเองอะนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงคนไทยในในนอร์เวย์กันบ้างนะฮะในนอร์เวย์มีคนไทยเยอะไหมครับ
ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น คนค่ะ เยอะทีเดียวค่ะ
ครับเขาไปทำอะไรกันนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีนะคะ เรียกว่าจำนวนมากเลย
ครับ
แล้วก็แต่งงานกับ ชาวนอร์เวย์ แล้วก็มาตั้งครอบครัวอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วก็เขามีการเหมือนทำชุมชนไทยร้านอาหารไทยอะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
คนไทยในนอร์เวย์ที่พี่พบเนี่ยนะคะ ตอนแรกๆก็มาอยู่กับครอบครัวนะคะ แต่ว่า
ครับ
หลังๆนี่ก็เริ่มมีเปิดร้านอาหารนะคะ เปิดร้านนวดนะคะ ธุรกิจสปานะคะ ประกอบอาชีพต่างๆนะคะ นำ นำเข้าสินค้าไทย อาหารไทยนะคะ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ครับ
ไปจนถึงนำเข้าน้ำปลาร้าของตัวเองนะคะ
<chuckles> ครับ
ผ่านอย.นอร์เวย์นะคะ
โอ้โฮ
ซอสปรุงรสต่างๆนะคะ
โอ้โฮ
มีเป็นเจ้าของกิจกรรมเสริมความงาม แล้วก็ มีเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นพยาบาลด้วยนะคะ มีหมอด้วยนะคะ เริ่มมีเป็นลักษณะ professional มากขึ้นนะคะ คนไทยในนอร์เวย์รุ่นแรกๆที่มาเนี่ยก็จะถึงแม้ว่าจะเป็นเรียกว่าแม่ๆนะที่พี่เจอมาอยู่นอร์เวย์สามสิบกว่าปีอะไรเงี้ยนะคะ แต่มีความเข้มแข็งมากนะคะ
ครับ
มีความศรัทธาในพุทธศาสนานะคะ เรียกว่า
ครับ
สร้างวัดได้นะคะ สร้างวัดไทยในนอร์เวย์ที่น่าสนใจก็คือวัดไทยในนอร์เวย์นี้มีประมาณ
อืม
ยี่สิบ แห่งนะคะ เช่นวัดไทยนอร์เวย์ออสโล
ครับ
วัดป่าสายหลวงปู่ชานะคะ
โอ้โฮ
ก็ก็เป็นค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ชุมชนไทยที่นี่มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้วก็มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วเวลาพี่ไปวัดเนี่ยก็น่าชื่นชมก็มักจะเห็นสามีชาวนอร์เวย์ป้าป๊าเนี่ยนะคะมาวัดไทยด้วย <laughs> แล้วก็แล้วก็เป็นเป็นเป็นส่วนเป็นเหมือนกับเข้ากันได้ดีนะคะ
อืมครับ อืม ครับผม
พี่รู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นชุมชนไทยในนอร์เวย์เนี่ยนะคะ พี่มักจะพูดเสมอว่าชุมชนไทยคือทูตตัวจริงนะคะ เขาเป็นตัวแทนประเทศไทย
อื ม
นะคะ ความสัมพันธ์ระดับประชาชนคือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยเราอาจจะในด้านของการทูตนะคะ หรือการเจรจาธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยเราอาจจะสร้างมูลเพิ่มมูลค่าการค้ามากเท่าใดก็ได้ หรือสร้างสะพานระหว่างกันก็ได้ แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่มีความหมายเลย ถ้าเกิดคนไทยกับคนนอร์เวย์ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงทางจิตใจทางจิตวิญญาณนะคะ
อืม
ในในแง่ของกระทรวงการต่างประเทศเราก็จะมี soft power ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารไทย ศิลปะวัฒนธรรมไทย แหล่งท่องเที่ยวไทย พุทธศาสนา ดัมมะ diplomacy นะคะ หรือภาษาไทยนะคะ
<chuckles> ครับ โอ้เท่มาก <chuckles>
ก็ ก็เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่เราสามารถเชื่อมโยงกันได้ และอันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะผูกพันเราไปต่อไปยาวนาน
Dhamma Diplomacy น่าจะแปลว่าเป็นธรรมทูตเลยนะฮะ ใช่ไหมฮะ โอ้โห <chuckles> เท่มาก
<laughs>
ทีนี้ตอนผมไปนอร์เวย์ฮะ
ค่ะ
ผมได้คุยกับเป็น staff ที่สถานทูตนะฮะ แล้วผมก็ถามคำถามนี่แหละฮะ ว่ากลุ่มคนไทยกลุ่มไหนที่คนมาอยู่ที่นอร์เวย์เยอะสุด เขาตอบว่ากลุ่มใหญ่สุดนะ คือผู้หญิงไทยมาแต่งงานกับสามีชาวนอร์เวย์
ค่ะ
ผมก็ถามต่อ อ่ะ กลุ่มที่สองล่ะ อ๋อ ผู้ชายไทยมาแต่งงานกับสามีชาวนอร์เวย์เหมือนกันนะ คือ
<laughs>
คือแปลว่าที่นอร์เวย์เนี่ยเป็น เป็นพื้นที่แห่ง แอล จี บี ที ที่มีคนไทยมาแต่งงานที่นี่เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ น่าสนใจมากเลยนะคะ คือนอร์เวย์เนี่ยเราก็เราก็ทราบนะคะ เขาให้ความสำคัญเรื่องความเสมอภาคนะคะสิทธิมนุษยชนนะคะ
ครับ
ความเสมอภาคทางเขาอนุเขาอนุญาตให้มีการแต่งงานเพศเดียวกันนะคะ นอร์เวย์ก็จะมีทุกปีนะคะ เขาเรียกว่า ถ้าถ้าออสโลก็จะเรียกว่าออสโล Pride ก็คือเป็น
ครับ
festival ดีกว่าเนาะ
ครับ
สำหรับ แอล จี บี ที ที่ใหญ่ที่สุดนะคะในช่วงนั้นนะ ซึ่งซึ่งเริ่มเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะคะ
โอ้โห นานมาก
แล้วก็เขา แล้วก็ลักษณะเด่นของเขาก็คือจะเป็นคุณทรงกลดอาจจะเห็นเนาะเป็นสายรุ้งอะ
ครับ
สายรุ้งก็คือทุกสีถูกไหมคะ
ครับผม
โดยที่เขาจะ message ที่สำคัญก็คือความเปิดเผยเนาะ openness แล้วก็ visibility นะคือการมองเห็นนะคะ
ครับ
ซึ่งพี่ก็รู้สึกเอออันนี้ชื่นชมนะคะ แล้วช่วงนั้นออสโลก็แต่ละบางบ้านเขาก็จะปักธงสีรุ้งนะคะ
ครับ
แล้วก็ออกมานะคะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็น แอล จี บี ที ก็สามารถไปร่วมได้นะคะ คือเขาเขาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ในแง่ของคนไทยที่พี่เคยเจอ อย่างตอนไปกงสุลสัญจรนะคะทำหนังสือเดินทางก็มีก็มีบางท่านมาทำแล้วเขาบอกว่าซึ่งพี่ก็ไม่ทราบว่าว่าเขาเป็น นึกว่าเป็นผู้หญิงอะเนาะเพราะว่า
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามานี่เขาได้เปลี่ยนเพศแล้วเขาก็ได้แต่งงานแล้วเขาก็มีความ มีความสุขนะคะ พี่ก็ชื่นชมนะ
อืม ครับ
<laughs> แล้วก็หลายๆคนบางคนอย่างรายการที่สถานทูตทำ Talk with Love ก็มีมีน้องคนหนึ่งมาแล้วตอนนี้เป็นหมอฟันที่นี่นะคะ
คุณเอรินป่ะฮะ
เอรินเอรินก็เปิดเผยนะคะในการที่เขาได้แปลงเพศเรียบร้อยก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่น่าน่าชื่นชมนะคะ
อืม ครับ อืม ครับผม เห็นว่าที่นี่มี มีเรียกเป็นนโยบายที่รับ แอล จี บี ที คิว เอ่อ Refugee ด้วย เป็นยังไงครับท่านทูตฮะ
พี่คิดว่าโดยโดยหลักเนี่ยนอร์เวย์เขาเปิดรับ refugee นะคะแต่ว่าให้ความสำคัญมากเรื่องการเท่าเทียมทางเพศ
ครับ อา ครับผม
อันนี้ก็จะอาจจะเป็นสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษในแง่ของการพิจารณา ให้ให้มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ได้ค่ะเพราะว่าจากที่คุยจากคนไทยที่แปลงเพศเนี่ยนะคะที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าเมื่อตัดสินใจที่จะแปลงเพศแล้วเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเขาให้การสนับสนุนในทุกๆทางด้วยนะคะเตรียมพร้อมทางด้านจิตใจนะคะ
ครับผม อืมครับ
ไปจนถึงการผ่าตัดเสร็จแล้วค่ะ
อืม ครับผม เอาละฮะ เรามาคุยถึงเรื่องไฮไลท์ของเรากันบ้างนะครับ ก็คือว่าโครงการ hundred Years Between ที่เริ่มต้นจากการเชิญท่านผู้หญิงไปเยี่ยมที่นอร์เวย์นะฮะ กลับมาปั๊บกลายเป็น Exhibition ที่ประเทศไทยนะครับ ใหญ่โตแล้วก็คนชื่นชมกันเยอะมากนะครับ ทีนี้ท่านทูตก็มีแผนการว่า เอ๊ะ มันน่าจะมีเฟสสองต่อ ท่านทูตวางแผนยังไงไปบ้างครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโครงการ hundred Years Between เนี่ยก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านทูตประสิทธิพรนะคะที่เริ่มโครงการนี้นะคะมาจาก ตอนที่ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะคะมานอร์เวย์นะคะตามโครงการสถานทูตได้เชิญท่านมา ทำสารคดีสัปดาห์หนึ่งในนอร์เวย์นะคะ ท่านก็ได้เดินทางไปพื้นที่ต่างๆในนอร์เวย์นะคะแล้วก็ย้อนรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ได้ถ่ายภาพสถานที่ต่างๆที่ที่ไปแล้วพบคุยกับผู้คนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จประพาสช่วงนั้นนะคะภาพถ่ายเนี่ยเราได้ได้ทำเป็นนิทรรศการที่ประเทศไทยที่ศุลกากรสถานนะคะซึ่งคนก็ไปกันมากมายนะคะแล้วก็ผู้คนที่ไปเนี่ยก็บอกว่าทำไมเราจัดสั้นจังเลยอะไรเงี้ย
ครับ <chuckles> ครับ
อยากให้จัดอีกนะคะซึ่งซึ่งพี่ก็เลยคิดว่าอยากจัดอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเราอยากจะเอาภาพเหล่านั้นเนี่ยมาแสดงที่นอร์เวย์นะคะที่ออสโลนะคะเพื่อให้คนนอร์เวย์และคนไทยในนอร์เวย์ได้เห็นนะคะก็ตั้งโครงการแล้วปรากฏว่าเกิดสถานการณ์โควิดพอดีนะคะช่วงนั้นก็เราไม่สามารถจัดเขาเรียกว่า
ครับ
gathering อะไรได้นะคะ
เห็นว่าหาที่เรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมฮะ ได้สถานที่แล้ว เป็นตึกเก่าสวยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ ก็ไปดูไปนั่งคิดว่าเราจะที่ไหนดี อันนึงก็ต้องให้ท่านผู้หญิง เอ่อ ได้ ได้เห็นด้วยว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ แต่ว่าพอ พอเริ่มที่จะทำเนี่ย โดยที่มีโควิดมันก็ทำไม่ได้เราก็ต้องคิดเปลี่ยน
ครับ
พอคิดเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอะไร ก็คิดว่าเปลี่ยนเป็นหนังสือนะคะ หนังสือ Hundred Years Between ก็คือเอาภาพถ่ายที่ท่านผู้หญิงถ่ายจากนิทรรศการนะคะ แล้วก็ตอนที่รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสด้วย แล้วก็มีข้อความความเป็นมานะคะ เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นบ้าง ก็ ก็เป็นลักษณะหนังสือที่เล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่อง
ครับ
เอ่อ จับ essence ของความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์ ซึ่งตอนนี้หนังสือเสร็จแล้วนะคะ
ครับผม
หนังสือจริงๆเราก็อยากที่จะเปิดตัวหนังสือนะคะ เมื่อเดือนตั้งไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าประเทศไทยยังมีสถานการณ์โควิดอยู่ก็เลยจัดไม่ได้ แต่หนังสือเหล่านั้นเนี่ยส่วนหนึ่งอะนะคะ ได้มาถึงออสโลแล้วนะคะ แล้วพี่ก็ได้เริ่มแจกจ่ายมอบอะนะคะ ให้กับทั้งผู้แทนรัฐบาลนะคะ ระดับสูงของนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ชุมชนไทยในที่ต่างๆ แล้วก็ได้ ได้นำไปที่นอร์ทเคปด้วยนะคะ แล้วก็
อืม ครับ
<laughs> แล้วก็ห้องสมุดในออสโลนะคะ แล้วก็ได้ทูลเกล้าถวาย King Harald แล้วก็พระราชวงศ์นอร์เวย์ค่ะ
อืม ครับผม ส่วนที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็เตรียมจะแจกจ่ายคงต้องติดตามกันต่อไปใช่ไหมครับว่าจะเริ่มแจกกันเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ เราก็คงรอว่าช่วง ช่วงไหนที่เราสามารถทำได้ก็คือเราจะ launch นะคะ ก็คงจะ launch หนังสือโดย ที่กระทรวงการต่างประเทศ โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะคะ แล้วก็หลังเป็น เป็นการเปิดตัวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะได้เห็นหนังสือนี้มากขึ้นค่ะ
ครับผม อ่า ท่านทูตครับ มาถึงคำถามปิดแล้วนะครับ สุดท้ายของรายการเราแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านทูตอยากจะเลือกของสักสามสิ่งที่แสดงถึงความสัมพันธ์หรือความเป็นนอร์เวย์กับไทยนะฮะ ท่านทูตอยากจะเลือกของอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็มีสามคำที่พี่คิดไว้นะคะ คำแรกก็คือสิ่งแวดล้อม คำที่สองแซลมอน คำที่สามสมดุลนะคะ สิ่งแวดล้อมนี่หมายถึงนอร์เวย์นี่มีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม Green Economy ซึ่งเราสามารถเรียนรู้จากนอร์เวย์ได้นะคะ ประเทศไทยก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามเช่นกันนะคะ นอร์เวย์และไทยนะคะ ต่างให้ความสำคัญในเรื่อง climate change นะคะ ซึ่งเราร่วมมือกันได้เรื่องนี้อันที่สองคือแซลมอนนะคะ
ครับ
แซลมอนจากนอร์เวย์นี่เป็นที่นิยมในตลาดไทยมากนะคะ Norwegian Seafood Council เนี่ยตอนนี้ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบริโภคแซลมอนจากนอร์เวย์ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ตันนะคะ ซึ่งเยอะมากนะคะ
โอ้โฮ คนคนไทยทานแซลมอนขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เรามีแนวโน้มที่ต้องการอาหารที่สะอาดนะคะแล้วก็แซลมอนจากนอร์เวย์เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เพราะเขาให้ความสำคัญเรื่องธรรมชาติมากนะคะ
โอ้
ในขณะเดียวกันนอร์เวย์มีเทคโนโลยีเรื่องการทำฟาร์มเลี้ยงปลาแซลมอนในกระชังขนาดใหญ่เท่าสนามฟุตบอลเนาะซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้นะคะอันต่อมาก็คือเรื่องสมดุลนะคะความสมดุลก็คือความสมดุลในธรรมชาตินะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งนอร์เวย์เนี่ยเราจะเห็นพอมาอยู่เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาอยู่กับธรรมชาติได้อย่างสมดุลนะคะซึ่งนำไปสู่ ความร่วมมือระหว่างไทยกับนอร์เวย์ได้นะคะในเรื่อง การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะธรรมชาตินะคะ เรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะหรือ wellness นะคะซึ่งทั้งไทยและนอร์เวย์เนี่ยคือเราจะเป็น aging society กันทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ชาวนอร์เวย์ก็นิยมไปพักผ่อนในประเทศไทยนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะคะเรื่องความสมดุลธรรมชาติในไทยและนอร์เวย์นี่เป็นประเด็นที่สำคัญที่เราสามารถร่วมมือกันได้ค่ะ
ครับผม วันนี้เท่าที่ฟังมานะฮะผมคิดว่าผมรู้จักนอร์เวย์เพิ่มขึ้นจากอย่างน้อยเรื่องเรามีความแตกต่างกันด้านภูมิอากาศต่างๆนานาแต่ว่าผมว่าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันแน่ๆแล้วก็เชื่อมโยงคนไทยกับนอร์เวย์เข้าหากันแน่ๆคือเรื่องของแซลมอนครับเสียดายครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับก็คงต้องพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมกับท่านทูตคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ read the cloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์